ก็ครับก็ทีมงานคุณฟุ้งก็จัดเตรียมเป็นที่ นะครับเรียบร้อยพอถึงหน้างานแล้วก็ ช่วงนี้ก็ประมาณสักเจ็ดโมงกว่าๆนะครับ ก็สถานที่ก็แต่ละสถานที่ก็ไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าเราก็ยินดีให้บริการนะครับ ก็ ขอบคุณมากๆครับท่านเจ้าภาพที่ ไว้วางใจทีมงานคุณฟุ้งโภชนา
โหลหนึ่งโหลหนึ่งสองสามโหล
นะครับ ซึ่งเราก็จัดเตรียม
โหลโหลหนึ่งสองสามทดสอบ
นะครับ หน้างานก็แต่ละคนเราก็
โหล
จัดเตรียมกันนะครับ
ฮัลโหลโหล
ก็สถานที่ก็อาจจะ ดูขลุกขลักนิดแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับทีมงานเรานะครับคุณฟุ้งโภชนา
โหลโหลโหล โหลหนึ่งสองสามฮัลโหล
ก็ความอร่อยเหมือนเดิมแน่นอนนะครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล เชิญเจ๊กุ้งเลยนะครับเจ๊กุ้ง
ว่ารักเดียวใจเดียวใจที่ไม่มาบ้านเรา และสวัสดีเซอร์นะคะ อันแน่เด้อพี่จะ บอกว่าจะมาพอมันปีนี้นะ ในวันจันทร์น้องนับวันและตั้งตารอ อกว่า วันไหว วันใจผู้ชายรู้รอ ปั่นโต๊ะตัวเองให้พอปั่นโต๊ะข้างๆอย่างเงี้ยคุณพี่ เมื่อสายโม ไปโดนคนโลก
อ๋ออาร์ต